こんにちは皆さんส้มโอですสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องภาษาญี่ปุ่น On Air ค่ะส้มโอเองค่ะ
君は今涙流した泣きじゃくる子供のように。
ต่อค่ะ สวัสดีค่ะ 皆さんこんにちは เจอกันใน EP ที่ 6 นะคะ วันนี้ภาษาญี่ปุ่นส้มโอจะมาสอนทุกคนพูดนะคะ ในส่วนของการแสดงความยินดีบ้าง ทีนี้ว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้พูดคำว่าอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เป็นคำว่า โอเมเดโตโกไซมัส ค่ะ แปลว่ายินดีด้วย ก็คือใช้ในกรณีที่เรารู้สึกอยากแสดงความยินดีกับความสำเร็จของเขาเนาะ ก็สามารถใช้รูปประโยคนี้ได้ว่า โอเมเดโตโกไซมัส โอเมเดโตโกไซมัส ค่ะ แปลว่ายินดีด้วยนะคะ รูปประโยคต่อไปค่ะ แสดงการให้กำลังใจนะคะ รูปประโยคนี้เราสามารถใช้กับเด็กๆได้ด้วย รูปประโยคนี้นะคะ พูดว่า กัมบัตเตเนะ กัมบัตเตเนะ แปลว่าพยายามเข้านะ สู้ๆเข้านะ ก็คือเป็นกำลังใจให้เขาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแบบด้วยความรู้สึกฮึกเหิมมากขึ้นนะคะ ก็ใช้คำว่ากัมบัตเตเนะ รูปประโยคต่อไปค่ะ รูปประโยคนี้จะเป็นภาษาพูดนะคะ เราจะใช้กับเด็กๆได้ หรือว่าใช้กับเพื่อนที่แบบว่ามีอารมณ์ฉุนเฉียว หงุดหงิดนะคะ ก็อยากให้เขารู้สึกใจเย็นขึ้น หรือว่าผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ ก็จะใช้คำว่า โอจิซุยเตะ โอจิซุยเตะ เราก็จะมีภาษามือนิดนึงนะ แบบ โอจิซุยเตะ ใจเย็น ในหน้าสไลด์นี้ค่ะ ส้มโอก็จะสอนฝึกพูดนะคะ ในส่วนของคำว่าใจเย็นเนาะ แต่ว่าเป็นภาษาพูดที่เราสามารถหยิบจับเอาไปใช้กับเพื่อนได้นะคะ เอาไปใช้กับน้องๆนักเรียนเด็กๆที่บริษัทเนี่ยเราทำงานแล้วก็ทำงานร่วมกับเด็กๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรูปประโยคนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้ว่า โอจิซุยเตะ แปลว่าใจเย็นค่ะ ก็เป็นรูปประโยคภาษาญี่ปุ่นอีกรูปประโยคนึงที่น่าสนใจนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ที่ 7 EP หน้านะคะ ก็ฝากติดตามฝากเอาภาษาญี่ปุ่นไปทบทวนในชีวิตประจำวันด้วยเนาะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า EP ที่ 7 นะคะ บ๊ายบาย มาตานี้
สำนวนภาษาญี่ปุ่นที่น่าสนใจ วัฒนธรรมที่น่าสนใจ และข้อเสนอแนะในการเรียนภาษาญี่ปุ่น ที่สามารถเอาไปปรับใช้ได้ในการเรียนภาษาทุกๆภาษาเลย รวบรวมไว้ให้แล้วในช่องภาษาญี่ปุ่น On Air ค่ะ